ใครยิงแดงโคกปีบใช่ไหมครับผมรู้ครับ แต่ไม่ใช่ผมแน่นอนแล้วก็ผมก็ไม่มีเสียส่วนรู้เห็นนะครับผมก็ บอกไอ้แดงโคกปีบไปแล้วว่าเขาจะยิงมึงนะ คือผมเนี่ยจะรู้อยู่ในวงนักเลงเพราะว่าผมอยู่คลุกมากับพวก ปราบปรามพวกกลุ่มมือปืนอยู่คนที่เคารพนับถือผมก็จะมีนะครับ กลุ่มพวก hardcore เขาเรียกกลุ่ม hardcore เพราะนั้นจะเกิดเหตุอะไรในบ้านในเมืองเนี่ย ผมก็จะรู้ครับ ถ้าเป็นพรรคพวกผมก็จะเตือนจะบอกนะครับ นะฮะแต่ถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่บอกครับเพราะว่าผม ไม่ได้มี หน้าที่รับผิดชอบอะไรผมเป็นเพียงชาวบ้านคนหนึ่งนะมานะครับ ไอ้พวกปากดีๆเนี่ยนะครับต่อไปจะเป็นจะตายเนี่ยผมก็จะไม่บอกนะครับ โดนกลั่นแกล้งเป็นเรื่องประจำนะฮะ ไม่ใช่ครับ คนยิงไม่ใช่ครับสาเหตุมาไอ้ที่บอกเสีย คุณบอกว่าเสียโฮอะไรเนี่ยมันอันนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งครับ เป็นแค่สาเหตุหนึ่งเท่านั้นครับ ผมเคยเล่าไปแล้ว เดี๋ยววันหลังก็ค่อยมาเล่าให้ฟังนะฮะค่อยมาเล่าให้ฟัง ผมเป็นสารวัตรด่านมะขามเตี้ยคนแรกนะครับเมื่อปี 2533 ฮะตอนนั้นตั้งเป็นกิ่งอำเภอนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งคือขออนุญาตเอ่ยนามท่านก็ได้ท่านพลตำรวจตรีคงเดชชูศรีนะครับซึ่งผมก็เคารพนับถือท่านนะครับ ท่านก็โทรมาหาผม ผมนั่งอยู่ที่โรงพักด่านมะขามเตี้ยครับ สมัยนั้นในนายกประสานเนี่ยมันให้ผมยืมโทรศัพท์แดนคอนมาใช้นะฮะ ท่านโทรมาเลยวัด พี่ฝากไอ้แดงโคกปีบด้วยไอ้แดงมันหนีตายมาจากทางภาคตะวันออกครับไปก่อเรื่องก่อราวอะไรมาเขาไม่รู้นะครับคดีอะไรเขาไม่รู้นะครับเขาจะฆ่ามันนะครับ มันก็เลยหนีมา อยู่ที่ หินสีครับ มาซื้อไร่สุดแดนสยามอะไรเนี่ย ไอ้พื้นที่ที่ ไอ้แดงไปซื้อไร่สุดแดนสยามเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านที่นั่นยกให้ผมนะครับ500 ไร่เนี่ยผมยังไม่เอาเลยนะครับ มันเป็นพื้นที่ราชพัสดุที่อยู่ในความดูแลของทหารแล้วก็อยู่ติดชายแดน ช่องทางหินสีนะครับช่องทางหินสี ช่องทางหินสีนี่ไม่ใช่ช่องทางที่ผมยกกำลังบุกเดี่ยวเข้าไปตี กองกำลัง30 คนนะครับตรงนั้นช่องทางห้วยน้ำขาว มันช่องทางตะโกบนตะโกล่างมาช่องทางหินสีแล้วไปช่องทาง บ้านห้วยน้ำขาว แล้วถึงจะไปช่องทางบ้านพุน้ำร้อน ที่ผมไปร่วมตั้งหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนที่พุน้ำร้อนตอนนี้ที่ดินบ้านพุน้ำร้อนราคาไร่ละ5 ล้าน 7 ล้านนะ ผมเป็นคนไปจัดตั้งให้ชาวบ้านเข้าไปอยู่นะครับผมแม่นไม่มีสักไร่หนึ่งนะไม่ได้เอาเขาไว้เลยนะครับ ที่จริงจะเอาไว้สักกี่ร้อยไร่ก็ได้ ผมไม่เอาครับ มานะฮะ โอ้ยขายกันรวยกันเป็นร้อยล้านพันล้านละมั้ง พวกผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ใหญ่ต่อยนี่รวยไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ผู้ใหญ่ต่อยเมื่อก่อนไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรครับ ขับรถสองแถวรับจ้าง จากพุน้ำร้อนมาเมืองอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หมู่บ้านเจริญขึ้นเขาก็เลยตั้งขึ้น ของไอ้แดงนี่คือช่องทางหินสีนะครับ เขาเป็นคนมีความเชื่อมั่นสูงครับแดงโคกปีบมีความเชื่อมั่นสูง เขาก็ถือว่าเขาแจ๋วอะมาเนี่ย แต่กับผมนี่เขาไม่ได้มากลางครับเพราะว่า เขามาฝากชีวิตไว้ที่ผมนะฮะผม ก็บอกแดงว่า มึงมาอยู่ที่กูเนี่ยต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนะกูไม่ค่อยชอบคนแอ๊กแอ๊กอวดอวดโมโมอย่างเงี้ย นะครับเขาก็จะออกคุยคุยหน่อยบอกเขาเคยโดนยิงมาแขนเขินนี่โดนยิงมาอะไรมา และรถเขาเนี่ยเป็นรถอะไรก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้น่าจะเป็น อีซูซุตอนครึ่งนะ มันเอาเหล็กไปกรุเข้าไว้หมดเลยทั้งประตูข้าง กระจกหน้ากระจกหลังกระจกหน้าเขาเอาเหล็กไปกรุหมด กรุดามข้างในอ่ะมันบอกกันข้าวหลามฟืน M16 อาก้าได้ ไม่ทะลุมันก็ชวนผมไปเที่ยวบ้านมันน่ะ ผมก็อยากไปรู้ว่ามึงมาอยู่กันยังไงอะไรยังไง ในเมื่อนายเขาฝากมาก็เดี๋ยวพวกล่อกระบาลตายหาซะอีกนะครับ มันก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาผมน่ะ แล้วมันบอก ของมันกันได้ผมก็บอกมึงกันได้จริงว่ารถหุ้มเกาะกูจะได้ทำบ้าง มันบอกกันได้ผมมี ฟืน ไอ้นั่นปลยบ88นะครับ M1 กาแลนนะครับ ใช้ลูก8นัดอะ ลูกกระสุนไรเฟิลขนาด 30-06 8 นัด แต่ของผมนี่ใช้ลูกหัวดำไงเป็นลูกเจาะเกราะ ผมบอกแดงมันกันได้จริงเปล่าวะสวัสดลองหน่อยนะ มันบอกลองเลยกันได้รับประกันผมล่อไป8นัดตุ๊ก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 โอ้โหทะลุซ้ายทะลุขวาหมดเลย ถุยไอ้ห่า นะครับ ผมยิงทะลุหมดเลยนะครับ ถ้าอยู่ในรถก็ตายห่าหมดนะครับ แล้วมันก็บอกมันยิงปืนแม่นใช้ปืนฟืน automatic .38 ซูเปอร์นะครับ ก็ยิงแบบจิโก้บ้านนอก เอามาขึ้นลำแล้วก็เล็งยิงมือเดียวเท้าแขนทำเล็งอย่างเงี้ยนะครับปุ้ง โดนถ่านไฟฉายนะครับ ผมบอกเฮ้ยที่เหลือเนี่ยมึงไปตั้งดิ ผมชัก ฟืน automatic 11 มม. US Army ธรรมดาขึ้นมาขึ้นลำมือเดียวด้วยแคกๆครับ ตึ้ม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 นะครับ เทียบให้เขาเห็นว่าความแม่นผมเหนือกว่าคุณเยอะความเร็วผมเหนือกว่าคุณเยอะ เพราะนั้นเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือผมก็ยังมีไม่ใช่เรวัตเก่งไม่ใช่แดงเก่ง ผมอยากจะสอนให้มันเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ RPG ไม่ตายครับไอ้แดงเคยโดนยิงด้วย RPG ครับเขากด RPG 7 มาไปจ้างทหาร กองกำลัง กะเหรี่ยงอะ ยิงไอ้แดงแต่วันนั้นมันเสือกท้องไม่ดีดันไม่ได้ออกมากับรถนะครับลูกน้องมันเลยตายไป2 คนนะครับ มันก็เลยไปประกาศเลยว่า จะแก้แค้นให้ลูกน้องปากดีอีกแล้ว นะครับ ปากดีเขาก็เลยต้องเอาซะเที่ยวที่สองตาย นะครับ เที่ยวที่สองตายนะ ผมก็ไม่ได้เก่งแล้วครับแค่พอที่จะป้องกันตัวได้เอาชีวิตรอดได้ในการต่อสู้กับคนร้ายนะครับ มันไม่ดวงถึงคาดได้ไงไอ้แดงอะ ไปเจอคนรู้จักกันโบกมือเรียกให้จอดจะคุยกันนะเขาก็ทิ่ม ข้าวหลาม M16 ออกมาห่างสักวาเดียว ก็ตายที่เมียเขาว่ารู้ดีครับเมียเขายังไม่ตายนี่นะครับโดนยิงนิ้วขาดไปอะไรไปนะฮะมาเนี่ย รู้ครับผมก็เตือนมาแล้ว บอยแดงมึงอยู่ไม่ได้นะเพราะกูไม่ได้อยู่ดูแลมึงแล้วเขาย้ายกูไปประจวบนะ มึงจะโดนยิงตายห่าเอานะครับมันก็ไม่กลัวนะครับ มันอวดดื้อถือดีครับอวดดื้อถือดีนะฮะมาเนี่ย มันก็เหลือแต่รุ่นลูกแล้วลูกแดงก็ยังอยู่ตอนนี้ก็ยังอยู่มั้งลูกไอ้แดงก็ยังอยู่นะครับไอ้ไล่สุดตะวันอะไรเนี่ยแต่ว่า มันไม่กลางเด็กคนนี้ไม่กลางนะครับไม่กลางแต่เขาก็เป็นนักเลงนะครับ ผมไม่ค่อยชอบคนกลางแล้วครับแต่ไม่อยากให้ใครมา เกเรนะครับ มันต้องให้เก่งกว่าเขาไง นะครับ